ขอความนอบน้อมจงมีแด่คุณของพระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอุปัชฌาย์ พระเทพสิทธินายก เจ้าคณะจังหวัดเชียงราย เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์ พระอารามหลวงที่เคารพอย่างสูง ขอโอกาสพระมหาเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ ขอเจริญพรท่านประธานในพิธี คุณหญิงอารยาพิบูลนครินทร์ราชเลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตลอดจนถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย และแขกผู้มีเกียรติจากทุกภาคส่วน ที่วันนี้ทุกท่านทุกคน ได้พร้อมอกพร้อมใจกันมาร่วม แสดงมุทิตาจิต ใน โอกาสที่ มูลนิธิกุซี่พีซไพรส์ กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ ได้น้อมถวายรางวัลการศึกษาเพื่อสันติภาพ แก่อาตมาภาพ พร้อมกับด้วยบุคคลที่ทำงานทางด้านสันติภาพจาก ทั่วโลก 16 ประเทศ 20 คน ขณะเดียวกันก็ได้มาแสดงมุทิตาจิต ในโอกาสที่มหาวิทยาลัย 3 แห่งก็คือมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย ได้น้อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์ ทางด้านปรัชญา ทางด้านสังคมศาสตร์ และทางด้าน ศิลปศาสตร์ ตามลำดับ การแสดงมุทิตาจิตนั้นถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมที่สำคัญมาก ธรรมที่สำคัญมากที่เราแสดงก็คือ มุทิตาจิตนั่นเอง มุทิตาจิตหรือจิตที่เบิกบานชื่นชม ยินดี ในยามที่เห็นคนอื่นได้ดีมีความสุขความเจริญนั้น ถือว่าเป็นหลักธรรมสำคัญ สำคัญขนาดไหน ก็ตอบว่าสำคัญถึงขนาดที่ ใช้เป็นเครื่องมือ อภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาโลกทั้งโลกได้ เพราะอะไรก็เพราะว่ามุทิตาจิต คุณธรรมข้อนี้นั้นอยู่ในหมวดธรรมที่ชื่อ พรหมวิหารธรรม พรหมวิหารธรรมแปลว่าธรรมที่ทำให้เป็นพรหม ธรรมที่ทำให้เป็นผู้ใหญ่ ธรรมที่ทำให้เป็นผู้ประเสริฐเลิศล้ำ พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า ถ้าโลกนี้มีพรหมวิหารธรรม โลกนี้ก็จะอยู่รอดเพราะมองไปทางไหน ก็จะมีพระพรหมเป็นผู้สร้างสรรค์บันดาลโลก เราทุกคนนั้นเป็นพระพรหมกันได้ถ้าเราปฏิบัติพรหมวิหารธรรมทั้ง4ประการ ประการที่1เมตตา ก็คือการที่เรามีความรัก มีความปรารถนาดี มีไมตรีจิต แผ่ขยายกว้างไกลออกไป ครอบคลุมถึงสรรพชีพสรรพสัตว์ทั่วทั้งสากลโลกโดยไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชัง เมตตาของเราที่แผ่ออกไป ยังสรรพชีพสรรพสัตว์ทั่วทั้งสากลโลกครอบคลุมทั่วทั้งสากลโลกนั้น ถ้าจะให้ดีที่สุดพระพุทธองค์ทรงแนะว่าต้องเป็นเมตตาที่เป็นสากล อะไรคือเมตตาที่เป็นสากล คำตอบก็คือ เมตตาที่เป็นสากลคือความสามารถที่จะรักคน ได้ทั้งโลก ถ้าจิตของเรา กว้างใหญ่ไพศาลเป็นวิมริยาธิกจิต คือจิตกว้างไกลไร้พรมแดน มองไปทาง จาตุรทิศ ไม่เห็นใครแม้แต่เพียงคนเดียวที่เราเกลียดชัง แต่ทอดตามมองไปยังทิศไหนก็ตาม เห็นแต่บุคคลอันเป็นที่รักของเราทั้งหมดทั้งสิ้น ในฐานะที่เขาเป็นมิตรผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ในสังสารวัฏเช่นเดียวกันกับเรา นั่นแหละคือเรามีเมตตา ประการที่สองกรุณา คือความหวั่นไหว ไม่สบายอกไม่สบายใจสะเทือนจิตสะเทือนใจในยามที่เห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยาก และอดรนทนอยู่ไม่ได้ อยากจะลุกขึ้นมาก้าวเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลเหมือนพี่น้องเราชาวไทย ลุกขึ้นมารวมพลังเป็นพระโพธิสัตว์ ออกไปช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเพราะประสบปัญหาอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ในปีพุทธศักราช 2554 ที่ผ่านมา ใครที่เห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยากและอดรนทนไม่ได้ก้าวเข้าไปช่วยเหลือเขาเท่าที่ตนเองจะทำได้คนคนนั้นเป็นผู้มีกรุณาจิต ประการที่สาม มุทิตา ความพลอยโมทนาสาธุการ ความพลอยชื่นชมยินดี ที่เห็นคนอื่นมีความสุข มีความเจริญ มีความรุ่งโรจน์โชตนา พอเห็นคนอื่นได้ดีมีความสุขแล้ว เราพลอยเบิกบานไปกับเขา เราพลอยโมทนาสาธุการไปกับเขา เราพลอยยินดีปรีดาไปกับเขา ชื่นชมนิยมยกย่องไปกับเขา ใครทำเช่นนี้ยามเห็นคนอื่นได้ดีมีความสุขคนนั้นก็มีมุทิตา และสาระสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงย้ำนักย้ำหนา คือมุทิตานี่ เพราะเป็นสิ่งที่ทำยากเหลือเกิน ทำไม เนื่องจากปุถุชนคนมีกิเลสอย่างเราเราท่านท่านทั้งหลายไม่ว่าพระไม่ว่าโยม ยากมากที่จะก้าวข้าม คู่ปรับของมุทิตา นั่นก็คือ ริษยา เราท่านทั้งหลายที่เคยดูละครโทรทัศน์หลังข่าว ในช่วง10 กว่าปีมานี้ตัวที่เด่นที่สุดนะอาตมาสังเกตดูชักจะไม่ใช่นางเอกนะ ตัวที่เด่นที่สุดคือนางร้าย และเดี๋ยวนี้นางเอกหลายคนหันมาเล่นบทร้ายหมดเพราะอะไร เล่นนางเอกแล้วมันนิ่งไป มันหมดยุคดาวพระศุกร์ นะต้องมาเล่นเป็นตัวริษยาพอใครเล่นเป็นตัวริษยาปรากฏว่าแจ้งเกิดกันเป็นว่าเล่น อย่างล่าสุดเนี่ย ชมพู่อารยาเอฮาเกตเนี่ยเล่นเป็นเรยา นะ เป็นตัวที่ริษยารุนแรงมากจนเกิดปรากฏการณ์ ไปทั่วทั้งสังคมไทย ปรากฏว่ายิ่ง อิจฉาอาฆาตพยาบาทสูง ยิ่งถูกอกถูกใจพี่น้องเราชาวไทย น่าคิดว่าค่านิยมของพี่น้องเราชาวไทยกำลังเปลี่ยนไปหรือเปล่า คนทำดีกลายเป็นคนเชยไปแล้ว คนนิ่งๆอยู่ในศีลในธรรมกลายเป็นคนที่ไม่ทันยุคไม่ทันสมัยไปแล้ว ส่วนใครก็ตามกากัน กึ่งดิบกึ่งดีกล้าหาญชาญชัย กล้าพูดกล้าเถียงกล้าแสดงออกในที่สาธารณะ ดีไม่ดีไว้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ขอให้กล้าไว้ก่อน คนกล้าคนบ้าดีเดือดอย่างนี้ นับวันได้รับการยกย่อง อันนี้ก็คือค่านิยมที่นับวันจะวิปริตผิดเพี้ยนไป ฉะนั้นตัวมุทิตานี้จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่าย ที่ว่าจะว่ายากก็เพราะว่าคนที่รู้ไม่เท่าทันพอเห็นคนอื่นได้ดีมีความสุข แทนที่จะพลอยโมทนาสาธุการกับเขาก็ไพล่ไป ริษยา ที่บอกว่าง่ายก็เพราะว่าสำหรับคนใจสูง เห็นคนอื่นได้ดีมีความสุขเขาก็จะโมทนาสาธุการบางทีไม่รู้จักมักคุ้นเป็นส่วนตัว เห็นการทางหน้าหนังสือพิมพ์เห็นกันทางหน้าจอโทรทัศน์แค่นั้นเขาก็พลอยโมทนาสาธุการ ญาติโยมหลายท่านวันนี้มาจากกรุงเทพบางท่านมาจากภูเก็ต บางท่านอุตส่าห์มาจากภูฏาน บางท่านมาจากฝรั่งเศสบางคนมาล่วงหน้าคือมาจากประเทศอังกฤษ ถามว่ามาทำไม บอกว่าได้ข่าวว่าพระอาจารย์ได้รับรางวัลใหญ่ 3-4 รางวัล พวกเกล้ากระผมอยากจะบินมาแสดงมุทิตาจิตกับพระอาจารย์เพื่อถวายกำลังใจ อาตมาคิดว่ากำลังใจนั้นสำคัญยิ่งกว่าของขวัญบรรดามีทั้งหมดทั้งสิ้น ที่เราทำงานอยู่ได้ทุกวันนี้ ที่ครูบาอาจารย์ของอาตมาภาพอย่างหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดท่านทำงานอยู่ได้ทุกวันนี้ โดยไม่มีเงินเดือน โดยไม่มีวันหยุดโดยไม่มีคำสั่งแต่งตั้งแต่เราทำกันทั้งคืนทั้งวัน ทำงานตลอด ถามว่าเราหวังอะไร เราหวังให้โลกนี้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้ววันหนึ่งก็มีคนมาให้กำลังใจ อาตมาคิดว่ากำลังใจนี้แหละยิ่งใหญ่กว่ารางวัลบรรดาเมทุกชนิด นี่ไงคือสิ่งที่เรียกกันว่ามุทิตาจิต จิตมุทิตาอย่างนี้นั้นเป็นสิ่งที่มีปาฏิหาริย์มาก เพราะอะไร เพราะว่าใครก็ตามมีมุทิตาจิตชีวิตของคนนั้นก็จะสดชื่นเบิกบาน รื่นรม มีความสุขสรานเบิกบานใจ ลองสังเกตดู ในค่ำคืนที่ผ่านมา หากมีดอกบัวตูมดอกหนึ่ง ค่อยๆโผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมา พอเช้าตรู่วันนั้น แสงแรกจากพระอาทิตย์ ก็สาดมาต้องดอกบัวตูม ดอกบัวตูมนั้นทันทีที่สัมผัสได้ถึงพลัง ของแสงอาทิตย์ ดอกบัวไม่อิจฉาพลังจากแสงอาทิตย์ ค่อยๆคลี่กลีบผลิบานออกมา ในที่สุด ยิ่งได้รับแสงอาทิตย์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งบาน เต็มที่ได้มากเท่านั้น ฉะนั้นบัวทุกดอกที่พัฒนาตนเองไปจนถึงจุดวิวัฒนาการสูงสุด คือการได้ผลิบานอย่างสวยสดงดงามก็เพราะบัวตูมทุกดอกไม่อิจฉาแสงตะวัน ยิ่งเบิกบานไปกับแสงตะวันตัวเองก็ยิ่งได้ผลิบาน เต็มที่มากเท่านั้น บัวตูมไม่อิจฉาแสงตะวันจึงได้ผลิบานอย่างถึงที่สุดฉันใด เราท่านทั้งหลายที่ไม่อิจฉาตาร้อนยามคนอื่นได้ดี จิตใจของเราก็จะได้สดชื่นรื่นเริงเบิกบานอย่างถึงที่สุดฉันนั้นเหมือนกัน นี้คือ มุทิตา ประการที่สี่อุเบกขา การวางใจเป็นกลาง วางใจเป็นกลางตอนไหน ตอนที่คน ขัดแย้งกับธรรมะ ตอนที่คน ขัดแย้งกับกฎหมาย ตอนที่คนขัดแย้งกับ หลักการ คนขัดแย้งกับธรรมะ คนขัดแย้งกับกฎหมาย คนขัดแย้งกับหลักการ เราต้องวางใจเป็นกลางไม่เลือกเข้าข้างคน แต่ให้คนที่ทำผิดกฎหมายให้คนที่ทำผิดธรรมะให้คนที่ทำผิดหลักการนั้น เขา รับ กรรมตามที่เขาก่อไปตามลำพังตัวเขาเอง เราไม่เข้าไปแทรกแซงกฎแห่งกรรม เราไม่เข้าไปแทรกแซงกฎหมายเราไม่เข้าไปแทรกแซงกฎแห่งธรรมะหรือกฎแห่งธรรมชาติ ใครทำกรรมอย่างไรก็ให้เขารับกรรมอย่างนั้นไปด้วยตัวของเขาเอง ส่วนเรานั้นรักษาใจของเราเอาไว้ให้เป็นกลางไม่ลำเอียงในยามที่ สรรพชีพสรรพสัตว์ทั้งหลาย กำลังได้รับผลของกฎแห่งกรรมที่เขาทำเอาไว้ด้วยตัวของเขาเอง อาการอย่างนี้เรียกว่า อุเบกขาคือการวางใจเป็นกลาง พรหมวิหารธรรมทั้ง4ประการนี้เราท่านทั้งหลายจะเข้าใจได้ชัดยิ่งขึ้นก็ต่อเมื่อรู้ว่าข้อไหนจะต้องปฏิบัติเมื่อไหร่ บุรพาจารย์ท่านบอกว่าในยามปกติให้มีเมตตา คือรักคนทั้งโลก ในยามมีปัญหา ให้กรุณา คือช่วยเหลือเกื้อกูลคนทั้งโลก ในยามได้ดีมีความสุขให้มุทิตาพลอยโมทนาสาธุการไปกับเขา และในยามที่คนขัดแย้งกับธรรมะให้วางอุเบกขา ทิ้งคนเพื่อรักษาธรรม เมื่อไรก็ตามที่คนในสังคมปฏิบัติพรหมวิหารธรรมครบทั้ง4ประการ สังคมนั้นจะมีหลัก ฉะนั้นพรหมวิหารธรรมจึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าธรรมที่ทำให้เป็น ผู้ใหญ่ และคำว่าผู้ใหญ่นั้นมีชื่อเต็มๆว่าผู้หลักผู้ใหญ่ คนจะเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องมีหลักหลักอะไรที่จะทำให้คนเป็นผู้ใหญ่ก็หลักพรหมวิหารธรรม ใครมีพรหมวิหารธรรมคนนั้นรักษาบ้านเมืองได้ ใครมีพรหมวิหารธรรมคนนั้นรักษาองค์กรได้ ใครมีพรหมวิหารธรรมคนนั้นรักษาโลกนี้และสังคมนี้ได้ ฉะนั้นผู้ที่มีพรหมวิหารธรรมจึงมีชื่อเต็มว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็เพราะว่าเขามีหลักพรหมวิหารธรรมในใจ จึงได้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริง วันนี้ท่านทั้งหลายมาร่วมกันแสดงมุทิตาจิตแก่อาตมาภาพก็ถือว่ามาปฏิบัติตามหลักพรหมวิหารธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งประการที่3ก็คือการแสดงมุทิตาจิตนั่นเอง นี้เป็นประการที่1ที่อาตมาภาพต้องขออนุโมทนา และประการที่2ที่อยากจะกล่าวถึงในที่นี้ด้วยก็คือว่า วันนี้ท่านทั้งหลายมาแสดงมุทิตาจิตในโอกาสที่มหาวิทยาลัย ชั้นนำ3แห่งของประเทศไทย มีมติถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่อาตมาภาพพร้อมกัน ปริญญาดุษฎีบัณฑิต เป็นปริญญาที่สำคัญมาก นี่เป็นเกียรติยศในทางวิชาการ ซึ่ง อำนาจซื้อไม่ได้ เงินซื้อไม่ได้ เพราะอะไร เพราะถ้าเอาปริญญามาถวายแล้ว ผู้ที่ได้รับการถวายปริญญาไม่มีผลงาน ประชาชนคนทั่วไปเขาจะร้องยี้ พอเขาร้องยี้ มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นสถาบันทางวิชาการผู้น้อมถวายปริญญาก็จะเสียชื่อได้ เพราะฉะนั้นปริญญาดุษฎีบัณฑิตนี้จึงเป็นปริญญาที่ทรงความสำคัญมาก ไม่ใช่ว่าใครก็ให้ได้ ทีนี้เมื่อน้อมถวายแก่อาตมาภาพแล้ว อาตมาก็มาถามตัวเองว่า แล้วเรามีคุณสมบัติคู่ควรแก่คำว่าดุษฎีบัณฑิตหรือไม่ เพื่อที่จะตอบคำถามนี้อาตมาภาพได้เขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง ตั้งชื่อว่าดุษฎีบัณฑิต ทุกท่านก็คงจะอยากรู้ว่าแล้วใครเป็นดุษฎีบัณฑิตนะ เราลองมาฟังกันดู ก่อนอื่นขอเริ่มที่ว่า ใครคือบัณฑิต เวลาที่เราถวายปริญญาเวลาที่เรามอบปริญญาให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาทุกวันนี้เราแบ่งระดับของปริญญาออกเป็น3ขั้น 1. บัณฑิต คือปริญญาตรี 2. มหาบัณฑิตคือปริญญาโท 3. ดุษฎีบัณฑิตคือ ปริญญาเอก นี่เป็นความหมายของบัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตในทางโลก แต่ ในทางธรรมท่านนิยามอย่างนี้หรือไม่ คำตอบก็คือ ในทางธรรมท่านบอกว่า ใครก็ตามที่ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาคนนั้นปราชญ์ท่านว่าเป็นบัณฑิต มหาบัณฑิตใครก็ตามที่ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาแล้วใช้พลังทางปัญญาเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนส่วนใหญ่ คนนั้นคือมหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตท่านหมายความว่า ใครก็ตามที่ฝึกหัดพัฒนาตนจนเป็นผู้สมบูรณ์พร้อมด้วยความรู้คู่ความดีกล่าวอย่างสั้นที่สุดจนได้เป็นพระอรหันต์คนคนนั้นเป็นดุษฎีบัณฑิต ถ้าเอานิยามทางธรรมมาวางเป็นมาตรฐาน อาตมาว่าเราท่านทั้งหลาย จะไม่ได้แม้แต่บัณฑิตนะ เพราะอะไร เพราะว่าเราคนไทยไม่ค่อย ดำรงชีวิตด้วยปัญญา เราอยู่กันด้วยความรู้สึก เราอยู่กันด้วยความคิดเห็น เราอยู่กันด้วยความเชื่อมากกว่าอยู่กันด้วยปัญญา กรณีศึกษาง่ายๆก็เช่นก่อนสิ้นปีที่ผ่านมาวันที่31 ธันวาคม 2554 ยังจำได้หรือไม่ มีผู้ปล่อยข่าวลือว่าเขื่อนภูมิพลจะแตก นี่เป็นคำทำนายของเด็กชายปลาบู่เมื่อ30 ปีที่แล้ว คนทำนายอายุแค่5 ขวบ ล่วงลับดับขันไปเป็น30 ปีแล้วใครเอาคำทำนายมาเผยแพร่ พ่อของเขา พ่อของเด็กชายปลาบู่เอาคำทำนายของลูกมาเผยแพร่ แล้วก็บอกว่าลูกเคยทำนายสึนามิ จะเข้าประเทศไทย สึนามิก็เกิดขึ้นจริงๆลูกก็บอกว่ากรุงเทพจะถูกเผาเป็นจุนวิจุนกรุงเทพก็ถูกเผาจริงๆมีการการันตีมาตั้ง2เหตุการณ์พอคำทำนายที่3โยนเข้าสู่สังคมไทยคือเขื่อนภูมิพลจะแตก และน้ำ จะไหลทะลักจากจังหวัดตากทะลุทะลวงไปจนถึงกรุงเทพมหานคร ทำไมชาวกรุงเทพจะไม่อยากเชื่อล่ะก็เพิ่งผ่านน้ำมาหยกๆฉะนั้นเราก็กลัวกันไปหมด แต่คำถามก็คือ ทำไมเราถึงฟัง คำทำนายมากกว่าฟังคำเตือนจากนักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ที่เฝ้าเขื่อนนั้นมีมากมายมหาศาล กูรูผู้รู้เรื่องน้ำผู้รู้เรื่องระบบชลประทานมีมากมายมหาศาล ออกมาพูดแต่ทำไมเราคนไทยไม่ฟัง ทำไมเราเลือกที่จะฟังคำพยากรณ์มากกว่าฟังผู้รู้ นี่คือสิ่งที่สะท้อนว่าเราคนไทยนิยมอยู่กันด้วยความเชื่อมากกว่าอยู่กันด้วยความรู้ พออยู่กันอย่างนี้แล้วผลก็คืออะไร ในวันที่31ธันวาคมที่ผ่านมา ประชาชนหนีตายกันจ้าละวัน ส่งผลให้ปีนี้คนเข้ามาร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีทั้งประเทศเกิน1 ล้านคนวัดรับอานิสงส์ไป เฉพาะไร่เชิญตะวันที่นี่มากกว่า 3,000 คน แห่มาร่วมงานสวดมนต์ข้ามปีกันหมด แต่พอผ่านพ้นคืนวันที่31ธันวาคมเกิดอะไรขึ้น เขื่อนไม่แตก น้ำไม่ท่วมประเทศไทย และใครแตก พ่อของเด็กชายปลาบูหน้าแตกไม่มีชิ้นดี ถูกฟ้อง แล้วก็ถูกจับ ในที่สุดศาลมีคำสั่งพิพากษาตัดสินจำคุก15 วัน โทษฐานเพ้อเจ้อ เห็นได้ยัง แล้วคนไทยนี่ตั้งหลายแสนคนอาจจะถึงล้านก็ได้ทำไมจึงเชื่อคำทำนายมากกว่าคำพูดของนักวิทยาศาสตร์มากกว่าคำพูดของผู้รู้เรื่องน้ำ อาตมาอยากจะบอกว่าไม่ใช่ความผิดของเด็กชายปลาบู ไม่ใช่ความผิดของคุณพ่อของน้องเด็กชายปลาบู แต่มันคือความผิดของปุถุชนคนไทยอย่างเราเราท่านๆ ที่ไม่รู้จักคิดเชิงวิเคราะห์ แต่เอะอะมะเทิงอะไรขึ้นมาก็เอาแต่สะเดาะเคราะห์เป็นหลัก นั่นไง เพราะฉะนั้นนิยามของบัณฑิตที่บอกว่าผู้ดำรงชีวิตด้วยปัญญา หากเอานิยามนี้เป็นมาตรฐานเราคนไทยกว่าครึ่งประเทศจะไม่ได้เป็นบัณฑิตกัน ต่อไปมหาบัณฑิต มหาบัณฑิตแปลกันว่าผู้ดำรงชีวิตด้วยปัญญาเพื่อประโยชน์สุขของมหาชน ใครก็ตามที่ตนเป็นที่พึ่งของตนและจากนั้นให้คนเขาได้พึ่ง อุทิศสติปัญญา อุทิศกำลังกาย อุทิศกำลังความรู้ อุทิศกำลังความสามารถ อุทิศวันเวลาบรรดามีทั้งหมดเพื่อน้อมตนลงรับใช้เพื่อนมนุษย์ คนอย่างนี้ทางธรรมเรียกว่าเป็นมหาบัณฑิต เพราะเขามีชีวิตเพื่อประโยชน์สุขของมหาชน คนอย่างนี้มีมากมายเหลือเกินเช่นแม่ชีเทเรซา มหาตมะคานธี พระปิยมหาราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครูบาอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่ เช่นครูบาศรีวิชัย สมเด็จพระสังฆราช ท่านพุทธทาสภิกขุ หลวงพ่อชาสุภัทโท พระพรหมคุณาภรณ์ หรือแม้แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาค 6 หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย พระมหาเถรานุเถระที่เป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการท่านทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ของเราเหล่านี้ท่านทำงานแทบล้มประดาตาย บางรูปบางองค์ต้องฉันบนรถกันเป็นเรื่องปกติ เพราะอะไร เพราะวันเวลาบรรดามีทั้งหมดนั้นต้องช่วยเหลือเกื้อกูลประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชน อย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย อย่างไม่เห็นแก่สินจ้างรางวัล ใครก็ตามที่เบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์อย่างนี้ เขาเรียกว่าเป็นมหาบัณฑิต ถ้านิยามที่สองยกขึ้นมาเป็นมาตรฐาน ในที่นี้หลายท่านเป็นมหาบัณฑิต เพราะหลายท่าน เพราะหลายคน อุทิศตน อุทิศชีวิตเพื่อประโยชน์สุขของคนที่อยู่ข้างหลังทั้งนั้นเลย ต่อไปใครคือดุษฎีบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตแปลว่า เมธีผู้มีชีวิต น่าชื่นชมยินดี ใครล่ะจะเป็นที่น่าชื่นชมยินดียิ่งไปกว่า บุคคลผู้เพียรฝึกหัดพัฒนาตน ให้สมบูรณ์ด้วยศีล สมบูรณ์ด้วยสมาธิ สมบูรณ์ด้วยปัญญา ใครก็ตามสมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญา ปราชญ์ท่านว่าคนคนนั้นเป็นดุษฎีบัณฑิต เพราะอะไร เพราะว่าเขาจะมีชีวิตที่น่าชื่นชมยินดี เหมือนดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า ไม่ว่าบ้าน ไม่ว่าป่า ไม่ว่าที่ลุ่ม ไม่ว่าที่ดอน ท่านผู้ไกลกิเลสอยู่ที่ไหน ภูมิภาคนั้นไซย่อมเป็นสถานอันรื่นรม ท่านผู้ไกลกิเลสก็หมายถึงพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์นั่นเอง ท่านผู้ไกลกิเลสอย่างนี้อยู่ที่ไหน ภูมิภาคนั้นไซย่อมเป็นสถานอันรื่นรม หมายความว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ในป่า ไม่ว่าจะอยู่ใน ที่ลุ่ม ที่ดอน ยอดเขา อยู่ก้นซอย อยู่ลึกลงไปในหลืบในรู แต่ถ้าท่านเป็นผู้ไกลกิเลสมหาชนก็จะแห่ไปหาท่านเพราะอะไรเพราะเขานิยมชื่นชมยินดีในคุณธรรมของท่านที่ถึงพร้อมด้วยความรู้คู่ความดี เราลองดูวัดป่าหนองป่าพงของหลวงพ่อชา ก็อยู่ในป่า สวนโมกขพลารามของท่านพุทธทาสก็อยู่ในป่า สุสานไตรลักษณ์ของหลวงพ่อเกษมเขมโกก็อยู่ในป่า แม้กระทั่งวัดดอยแม่ปังของหลวงปู่แหวนสุจินโนก็อยู่ในป่า ครูบาบุญชุ่มของเราก็อยู่ในถ้ำ แต่ครูบาอาจารย์ท่านเหล่านี้ อยู่ป่าทั้งนั้นแต่ป่าทุกป่าที่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ไกลกิเลสไปอยู่ กลายเป็นรมณียสถานอันน่านิยมชื่นชมยินดีของ มนุษย์ทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะอะไร ก็เพราะว่าท่านเป็นผู้ไกลกิเลสนั่นเอง ฉะนั้นใครก็ตามเป็นผู้ไกลกิเลสอยู่ที่ไหนก็จะทำให้สถานที่นั้นกลายเป็นภูมิภาคอันน่ารื่นรม พอท่านไปอยู่ตรงไหนสถานที่นั้นเป็นภูมิภาคอันน่ารื่นรม เพราะอะไร ก็เพราะว่าท่านเป็น ผู้ไกลกิเลสนั่นเองฉะนั้นกล่าวอย่างสั้นที่สุดคำว่าดุษฎีบัณฑิต มีความหมายสอดคล้องกับพระพุทธวจนะที่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่า วิชาจรณะสัมปันโนโสเสโถเทวมานุเส แปลว่าผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้คู่ความดีคือผู้ที่เป็นยอดคนในหมู่มนุษย์และมวลเทวา ถ้านิยามกันอย่างนี้อาตมาภาพวันนี้3มหาวิทยาลัย ถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิต ถ้าเอานิยามของพระพุทธองค์มาวางเป็นบรรทัดฐาน อาตมาก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ถึงดุษฎีบัณฑิต ในความหมายทางธรรม ส่วนในความหมายทางโลกนั้น จะมีคุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่พุทธบริษัทญาติโยมจะเป็นผู้ประเมิน ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการ พระเดชพระคุณพระมหาเถรานุเถระทุกรูป ตลอดจนถึง อธิการบดีของมหาวิทยาลัยทั้ง3แห่ง แขกผู้มีเกียรติจากทุกองค์กรสื่อมวลชนจากทุกแขนง พุทธศาสนิกชนพี่น้องเราชาวจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียง ที่ได้ร่วมกันมาโมทนาสาธุการและแสดงมุทิตาจิตแก่อาตมาภาพอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ขณะเดียวกัน ก็ขอถือโอกาสนี้ประกาศอนุโมทนา สำหรับผู้ที่ไม่ได้มาร่วมในเช้าวันนี้แต่จะมาในภาคบ่าย องค์กรต่างๆที่วันนี้จะมาร่วมงานในภาคบ่ายเพราะว่า ภาคบ่ายเราจะมีงานพิธีอัญเชิญพระพุทธวิชามยมุนี หรือหลวงพ่อแจ้งแก่ใจหรือในอีกชื่อหนึ่งอาตมาภาพตั้งชื่อว่าหลวงพ่อ750นะเพื่อร่วมสมโภช การสถาปนาจังหวัดเชียงรายครบ750ปี ซึ่งในภาคบ่ายนี้เราก็จะมีพิธีอัญเชิญพระพุทธวิชามยมุนี เข้ามาประดิษฐานเป็นพระประธานประจำศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันต่อไป ฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้ ใครก็ตาม ศิษยานุศิษย์คนไหนก็ตามที่มาร่วมบุญร่วมกุศลและอาตมาภาพไม่ได้ระบุชื่อไม่ได้ระบุนามแต่ก็ขอให้รับรู้รับทราบโดยทั่วหน้ากันว่า อาตมาพระอาจารย์มีความสุขมีความปลาบปลื้มดีอกดีใจ ที่เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในพรหมวิหารธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ข้อมุทิตา ดังที่เราท่านได้แสดงออกเห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วในบัดนี้ ฉะนั้นกุศลบุญญาราศีใดก็ตามที่เราได้ทำร่วมกันมาทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่เช้าตรู่จนมาถึงบัดนี้ และที่จะทำร่วมกันในตอนบ่าย ก็ขออัญเชิญเอากุศลบุญญาราศีทั้งหมดนั้นจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย อำนวยอวยชัยให้เราท่านทุกผู้ทุกคน อยู่จงมีชัยไปจงมีโชคประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ